ใครวะ ไก่ก็ถูกถูกใส่โครงไก่มาที่ผายกูขายไม่ได้ละ เขายิบละยิบละควยพาทิมเนี่ยแกงก็โครงไก่มาทำไมอ่ะ เนี่ยใครก็จะไปแดกของมึงล่ะแกงโครงไก่มา
แม่พี่แกงอะไรเนี่ย
มึงทำไม่ดีนะ
แกงหน่อไม้ไง
เดี๋ยวหลังได้หิ้วมาอย่างนี้นะกูคืนหมดเลยกูไม่เอาอ่ะ แกงมะกอกูก็ไม่ได้สั่งว่ะ ยี่สิบ แกงโครงไก่ทำไมล่ะเนื้อไก่โลละแค่ห้าสิบสี่สิบ แกงโครงไก่ทำไม น่าเกลียดมากทำอะไร
น้ำเต้าหู้บดได้
ทุเรศว่ะ
พอแล้วแม่
กูคนทำอะไรมาส่งกูทุเรศทุเรศนะกูไม่อยากได้กูขอบอก
ไม่มีนะถุงละสิบบาท
หมายกูโมโหมีก็ไม่ใส่มีก็ไม่ผัดมาคุกข้างนอกไข่ก็ไม่ใส่ทำอะไรส่งเด็กชิบหายสิบบาทก็มีค่านะตังอ่ะกูลมขึ้นเดี๋ยวกูด่าระเบิดหมด เดี๋ยวหิ้วมากูจะจะไม่เอาแหละ ไม่มีกูก็ไม่ขายชิบหายล่มขึ้น